สวัสดีครับพบกับผมนะครับในช่องวิทย์โฟล์คกะซองวันนี้ผมจะมารีวิวทุเรียนครับผม ผมได้สั่งมาจาก ทาง Facebook นะครับผม ส่งมาจากพัทลุงเลยครับผม10 โลนะ ไม่รู้ว่าได้กี่ลูกนะครับผม เดี๋ยวไปแกะดูกันเลยครับผม หนักมากเลยนะ จริงผมว่าจะสั่งมาสัก6 โลครับแต่มันไม่มีนะ ผมจะ แกะให้ดูเลยครับผม ผมขยับกล้องมาหน่อยนะ อันนี้ครับผม ผมสั่งตั้งแต่ วันที่7นะผมส่งวันที่7ตอนเช้านะ อันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันที่8หรือเปล่าถึงแล้ว ว้าว สั่งมาจะเป็นเกรด AB นะผมลูกใหญ่ๆเลยนะ นี่เพื่อน โอ้ ได้4 ลูกเลยครับผม จาก สวนทุเรียนเจริญทรัพย์นะครับผม จากพัทลุงนะครับผม เพื่อนเห็นนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่สูงครับผมต้อง รออีก ประมาณ 3-4 วันนะครับผม ให้กลิ่นมันหอมเลยนะเขาบอกว่าประมาณนั้นผมจะเป็นแบบ นับจากวันส่ง 3-4 วันมันจะกรอบนอกนุ่มในครับผมแต่ลูกนี้สวยมากเลย ให้ดูว่าคนละลูกคนละลูกนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงครับผม อันนี้ลูกแรก มันจะมีกิโลบอกนะครับผมอันนี้มันเกรด AB นะผมสั่งมานะ 2.7 โลครับ ลูกนี้นะ มันยังไม่หอมเท่าไหร่นะ แต่มันน่าจะแก่แล้วแหละแต่มันยังไม่สุกเลย ลูกนี้ก็2 กิโลครับผม แต่เพื่อนดูไอ้ตรงหัวเนี่ยไม่รู้เขาทาอะไรนะช่วยให้มันเร่งสุกหรือเปล่า ถ้าใครสนใจผมจะแนบลิงก์ Facebook ของเจ้าของสวนไว้นะใต้คลิปนะครับผม จับงี้ถูกวิธีผมจับงี้เจ็บมือนะ ก็สั่งมา AB เขาจะ หน้ากล่องมา10 กิโลนะ10 กิโล แต่ในน้ำหนักที่เขาส่งผมดูแล้วมัน11 โลนะครับผม น้ำหนักที่เขาส่งในไปรษณีย์นะ แต่ลูกนี้ใหญ่มากเลยนะ เนี่ย 2.6 โล อ๋อ คนแรก 2.7 นะตัวเนี้ย 1 2 3 4 5 5 ภูนะผม เกรด AB 5 ภู โอ้ส่วนผลนี้ใหญ่มากเลยครับผม3 โล 3.1 กิโลนะครับผม เป็นภูแบบตอนนี้จะยาวเลยนะ แบบหิวแล้วครับผม ทุเรียนจากใต้นะจากจังหวัดใต้ครับผมจาก จังหวัดพัทลุงนะ โอเคครับผม อันนี้ก็รอสุกสัก 3-4 วันนะครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวเนื้ออีกทีนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะ ประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนสนใจ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็รอสุกนะครับผม10 กิโลโอ้หนักมากเลย ชุมพรนะครับผม จังหวัดชุมพรนะ ค่าส่งที่ผม สั่งมาผมเขาคิดแค่100 บาทนะ10 กิโล100 บาทถ้า6 กิโลมัน70 บาทนะครับผม แต่ในเขียนใน ใบเสร็จไปรษณีย์นะ EMS มันหมด140 บาทนะผมมันน่าจะลดให้นะ แล้วก็น้ำหนักรวมกล่องด้วยมัน 11 โลจุด010 กิโลกรัม แต่เขาคิดแค่10 กิโลนะ ก็ค่อยไปดูเนื้อตอนสุกกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะผม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับผม เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย